เอ้ยนี่คุณทำอะไรเนี่ย
อยู่เฉยๆเลยนะ
ใครมันมายืนจูบเป็นแถวนี้วะไปเว้ยหาให้เจอไป
ปล่อยฉันได้แล้วคุณ
เฮ้ยนี่คุณมาจูบผมทำไมอ่ะคุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้คือจูบแรกของผมเลยนะ
โหยนี่คุณอย่าทำเป็นหน่อมแนมหน่อยเลยเอาเป็นว่าฉันขอบคุณมากนะแล้วก็ขอโทษด้วย ไปก่อนนะ
เฮ้ยคุณ
คิดว่าจะหลอกฉันได้เหรอไอ้ตัวดี
โอ้ย ทำไมมันซวยแบบนี้วะ
กลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ พ่อแม่เธอเนี่ยติดหนี้ฉันตั้งล้านหนึ่งฉันใจดีแค่ไหนล่ะที่ให้เธอมาเป็นเมียขัดดอก
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ ฉันมีผัวละแล้วเนี่ยผัวฉัน
เอ้ยคุณ เออใช่ครับนี่เมียผมเองอ่ะ คุณจะเอาเมียคนอื่นไปขัดดอกแบบนี้ไม่ได้นะครับ
นี่คุณพูดจริงเหรอน้ำว้า
จริง เนี่ยฉันมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ย คุณเบย์ไปหาคนอื่นเถอะนะ
ได้ เอาเป็นว่าเธอต้องใช้หนี้ฉัน1 ล้านบาท ภายใน1 เดือนเนี่ยถ้าเธอยังหาให้ฉันไม่ได้ ฉันจะยึดโฉนดบ้านโฉนดที่ดินของครอบครัวเธอไปให้หมดเลย ไปเว้ย
นี่คุณ ตกลงมันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
เดินไปคุยที่อื่นได้ไหมอ่ะอยู่ตรงนี้ ฉันไม่ค่อยสบายใจเลยอ่ะกลัวมันกลับมาอีก
อืม ทางนี้คุณ งั้นก็แสดงว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะ หลอกให้พ่อคุณลงทุนงั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอพ่อฉันได้กำไรเนี่ยหมอนั่นก็ชวนพ่อฉันลงทุนเยอะขึ้น แล้วก็เสนอเงินให้พ่อฉันยืม ไปไปมาๆเนี่ยมันก็โกงพ่อฉันค่ะ กลายเป็นว่าเงินที่พ่อฉันยืมมาเนี่ยมันก็สูญเปล่า แถมยังกลายเป็นหนี้อีกอะ จากหนี้หลักแสนดอกก็เลยบานปลายเป็นหลักล้านอะ
ผมเห็นใจคุณนะครับ คุณกับครอบครัว คงลำบากมาก
ยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังนะคะ
คุณอาร์ตครับ
สวัสดีครับคุณศักดา คุณครับ นี่คุณศักดาครับ เจ้านายของผมเองอะ
เออใช่ครับ ผมเป็นเจ้านายคุณอาร์ตเอ้ยนายอาร์ตครับ
อ๋อ
น้ำวะ เดี๋ยวฉันต้องขอตัวกลับก่อนนะ พอดีว่ามีธุระคุยต่อกับเจ้านายอะ ไว้เจอกันใหม่นะ
อ๋อ โอเค ไว้ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันอีกนะ
ได้เจอกันแน่นอนครับ ไปครับ เชิญครับ
เอ้า นาย ทำงานที่นี่เหรอ
เออ ใช่อะ
อ๋อ ฉันก็เพิ่งได้งานทำวันแรกเหมือนกันอะเป็นแม่บ้าน แล้วนายอะ ทำงานอะไรที่นี่เหรอ
เป็น เลขานะ
โห นี่เงินก็เยอะเลยดิ
ก็นิดนึงอ่ะ เออน้ำวะ เดี๋ยวฉันขอตัวทำงานก่อนนะไว้ว่างๆอ่ะจะมาคุยด้วย
แหม บังเอิญจังเลยนะ
ใครเหรอคะ
ลูกหนี้ฉันเอง
นี่เหรอคะ ลูกหนี้คุณที่คุณเคยเล่าให้ฉันฟังว่าไม่ยอมจ่ายหนี้
ใช่ ครอบครัวอย่างนี้แหละ
นี่ ตามมาก่อกวนฉันถึงที่นี่เลยเหรอ
นี่ใครไปก่อกวนเธอฮะ อย่าสำคัญตัวเองผิดไปหน่อยเลย ฉันเนี่ยมาคุยธุรกิจไว้
ธุรกิจจอมปลอมเหรอ
นี่หุบปากเดี๋ยวนี้นะ เธอนั่นแหละ เอาตัวให้รอดก่อนไหมมาสารแหน่เรื่องของคนอื่นแบบนี้เนี่ย เป็นหนี้เนี่ยก็รู้จักหาเงินมาใช้บ้างก่อนที่พ่อแม่เธอจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเข้าใจไหม สวัสดีครับคือผมมาพบท่านประธานครับ
ท่านประธานไม่อยู่ครับ
ฮะ ไม่อยู่ได้ไงผมนัดไปแล้วนี่
ท่านประธานเขามีประชุมด่วนครับ
เน่ คิดจะดูถูกกันเลยไงน้ำละเทกันแบบเนี้ย
ไม่ใช่งั้นนะครับ ยังไงพวกคุณสองคนเนี่ยติดต่อขอนัดเจอท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ งั้นวันหลังฉันติดต่อไปใหม่
ทำไมอยู่ดีๆท่านประธานถึงไม่อยากเจอสองคนนั้นขึ้นมาล่ะครับ
พอดีว่า ฉันไปรู้เรื่องเด็ดๆมานะ นี่ศักดา นายเนี่ย ช่วยไปสืบเส้นทางการเงินของบริษัทไอ้หมอนี่ให้ฉันหน่อยนะ เอาทุกเม็ด ห้ามหลุดแม้แต่จุดเดียว เข้าใจฉันพูดไหม
ได้ครับท่านประธาน แต่ผมว่าท่านประธานคงจะเลี่ยงเจอสองคนนั้นได้อีกไม่นานนะครับ เพราะว่างานเลี้ยงบริษัทสองคนนั้นจะต้องมาตื้อท่านอีกแน่ๆ
น้ำว้า
อ้าวอาร์ตมีอะไรเหรอ
ชุดออกงาน
ชุดออกงานอะไรเหรอ
ก็อาทิตย์หน้าที่บริษัทมีงานเลี้ยงฉันไม่มีเพื่อนไปก็เลยมาชวนเธอ แต่เห็นว่าช่วงนี้เธอน่าจะช็อตก็เลยหาชุดมาให้ ว่าไงจะไปไหม
ไปก็ได้ เพราะนายก็เคยช่วยแกล้งเป็นสามีฉัน งั้น วันงานฉันจะช่วยแกล้งเป็นคู่ควงนายก็ได้
แกล้งทำไมอ่ะ เป็นจริงๆเลยดิ
บ้า
อืม ฉันไปทำงานแล้ว เจอกันนะ วันนี้เธอสวยจังอะ
นายก็ดูดีนะ หล่อเชีย
หล่อจริงดิ
จริงสิ อ๋อ แล้วก็ขอบคุณสำหรับชุดมากนะ มันสวยมากเลย ฉันชอบมาก
แหมไม่ต้องขอบคุณหรอก ฉันว่ามันเหมาะกับเธอดีนะ
แต่ว่า ดูเหมือนมันจะแพงมากเลยนะ เงินเดือนเลขานี่ เท่าไหร่กันอะ งั้นเราไปหาอะไรกินกันไหมฉันหิวแล้วอะ
ไป
อุ๊ย ดูสิคะที่รัก บริษัทเนี้ยให้แม่บ้านเข้ามาในงานเลี้ยงด้วยค่ะ
ก็คงแบบว่าไม่มีหัวคิดละมั้ง หรือไม่นี่ก็แอบเข้ามา
ฉันไม่ได้แอบเข้ามานะ สามีฉันเป็นคนชวนเข้ามาต่างหาก
นี่ เป็นพนักงานที่นี่เหรอวะไอ้กระจอก
สามีฉันเขาไม่ได้กระจอกนะ เขาเป็นเลขา
นี่คุณโดนมันหลอกแล้วเลขาที่นี่มีอยู่คนเดียวชื่อคุณศักดาไม่ใช่หน้าจืดนี่ <laughs> ดูจากสภาพนี่น่าจะมาหลอกกินฟรีมากกว่านะผู้หญิงไม่มีศักดิ์ศรีแบบเธอมันน่าสมเพช
อย่าพูดจาดูถูกคุณน้ำว้านะครับ
อุ๊ย โกรธเหรอ น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เนี่ยฉันจะพูดไว้แล้วมันจะทำไมวะ อีกไม่นานเนี่ยนะเมียแกเนี่ยก็จะคานคุกเข่ามาหาฉันขอให้ขัดดอกให้ แล้วมันก็ไม่มีเงินมาจ่ายหนี้ฉันเหมือนเดิม และอีกหน่อยนะฉันจะให้ลูกน้องฉันเนี่ยลุมเมียแกทีละคนสองคนทีละคนสองคน ถ้าอยากได้คลิปบอกฉันนะเว้ยเดี๋ยวฉันเอามาให้
เหรอ
ไอ้กระจอก แกจะต้องชดใช้ที่ทำแบบนี้
เนี่ยพวกแกมาก็ดีแล้วจัดการในเวรนี้เร็วที่สุดเลยถ้าไม่อยากมีปัญหากับฉันอ่ะ
พวกแกเป็นบ้าอะไรมาต่อยแฟนฉันทำไม
เนี่ยถ้าท่านประธานบริษัทรู้เรื่องนี้พวกแกจบเหแน่ คุณศักดาครับ มาพอดีเลยครับ ไอ้บ้านี่มันต่อยผมแล้วก็ไอ้เวรนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ แถมมันยังแอบอ้างว่าเป็นเลขาบริษัทด้วยนะคะ
นี่ไม่ใช่เลขาบริษัทเรานะครับ
นั่นไง
นี่คือคุณอาร์ตประธานบริษัท BSC ครับ
เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ
ทีแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะร่วมหุ้นกับคุณอยู่หรอกนะครับ จนบังเอิญมาเจอคุณน้ำว้าในวันนั้นน่ะ เลยทำให้ผมไหวตัวทัน
นี่สรุปว่า พวกแกสองคนไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันเหรอ
เปล่าหรอกครับ ผมบังเอิญเดินผ่านมาพอดีอะ แล้วตกกระไดพลอยโจรเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นพอดีครับ
งั้นก็แสดงว่า เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไปแล้วนะ เอาเป็นว่าไม่ว่าอย่างนี้จะพูดอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด สิ่งที่ผมต้องการวันนี้เนี่ย ผมต้องการรวมหุ้นกับคุณ วันนี้เดี๋ยวนี้ นี่ไม่ใช่คำขอแต่เป็นคำสั่ง
แล้วถ้าผมไม่ยอมล่ะครับ
ไม่ยอมอ่ะ ผมก็จะฟ้องคุณข้อหาทำร้ายร่างกาย <laughs> แล้วก็จะทำให้บริษัทคุณเนี่ยมันมีชื่อเสียงที่อื้อฉาวพอถึงตอนนั้นเนี่ยต่อให้คุณไม่ขายหุ้นให้ผมบริษัทคุณหุ้นมันก็ร่วงอยู่ดีวะ <laughs>
ฉลาดมากเลยค่ะที่รัก
แต่ผมเนี่ย ดันมีหลักฐานเรื่องการโกงและบัญชีม้าของคุณนะสิครับ คุณศักดาครับ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ย จะไม่ได้ถือไพ่เหนือกว่าแล้วนะครับ คุณจะไม่ได้ร่วมหุ้นกับผม และไม่ได้เงินของน้ำว้าทุกบาท และคุณจะต้องชดใช้ให้กับครอบครัวน้ำว้าทุกบาททุกสตางค์ และอย่างสุดท้ายที่คุณจะได้กลับไปก็คือ ติดคุกไงครับ
ติดคุก
แกไอ้เลว
คุณศักดาครับ ผมฝากคุณเนี่ยจัดการเรื่องผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ เอาเรื่องมันให้ถึงที่สุด เอามันเข้าคุกให้ได้
รับทราบครับ ผ่านไป
เฮ้ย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 ไปเฮ้ยอีบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปกู
โห1 วันพันเหตุการณ์ ฉันปรับอารมณ์ไม่ทันเลยนะคะเนี่ย อ๋อแล้วก็ ขอบคุณมากนะคะที่คุณช่วยฉันแล้วก็ครอบครัวเอาไว้อะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ทำอะไรสักอย่างให้ผมก็พอครับ
อะไรคะ
แค่เป็นภรรยาของผมจริงๆก็พอครับ
แต่ว่าฉันเป็นแค่แม่บ้านนะคะไม่ได้ร่ำรวยที่จะคู่ควรกับคุณน่ะ
คุณจะรวยไปทำไมล่ะครับ ให้ผมรวยคนเดียวก็พอแล้ว